สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโซ่ ถ้าแบบนี้คือว่าโซ่มันยังเยอะอยู่นะคุณผู้ชม อันนี้มันความยาวของเขาก็ 11 นิ้วจุด 5 นะครับ เราจะมาเปลี่ยนเจ้าเครื่องไฟฟ้าเนี่ยนะครับ นี่มันเริ่มหมดแล้วครับคุณผู้ชม ไม่เหลือไม่เยอะแล้วครับ นิดเดียวนะ ถ้าถามใช้ได้ไหม มันก็ได้นะ แต่มันใช้ไปมันจะหักได้นะ มันเหลือนิดเดียวนะคุณผู้ชม นี่ดู มันจะหักได้ เราก็จะมาเปลี่ยนกันครับ เดี๋ยวหาเครื่องไม้เครื่องมือมาแกะก่อนนะครับคุณผู้ชม เครื่องมือจริงมันก็มีนะ มันหายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปหามาก่อนครับ เดี๋ยวยกกล้องมาก่อนครับคุณผู้ชม แบบนี้น่าเข้าท่าอยู่ครับเนี่ย ผมจะมาทำด้านนี้เนี่ย บางครั้งมาอยู่ด้านหลังมันมองไม่เห็นครับผู้ชม ลองเทียบดูก่อนนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับเนี่ย ข้างในอ่ะ ใช้งานมา 2 วันแล้วครับ มันอึดมากนะคุณผู้ชม นี่มันอึด นี่ เดี๋ยวผมเป่านั่นก่อนครับ อันนี้ก็จะทำความสะอาดเหมือนกันครับนี่ เหมือนกันครับ <laughs> อันนี้มันแบตเตอรี่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะคุณผู้ชม ผมจะมาให้ดูอะไรบางอย่างเนี่ย นี่ อันนี้มัน 20 ก้อนนะคุณผู้ชม ด้านในเนี่ยนะ ข้างล่างมีอยู่ 10 ก้อน ข้างบน 10 ก้อน อันนี้ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ดูสเปคนี่นะครับ มันเขียน 20 นี่แสดงว่า 20 ก้อนนะครับ ก้อนเล็กๆเท่าหัวแม่มือเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็โวลต์มันก็ 298 โวลต์นะ แบบนี้นะครับ อันนี้ราคามันใหญ่นะครับ อันนี้ราคา 420 บาทนะคุณผู้ชม เอามาใช้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะคุณผู้ชม มันเวิร์กดีนะคุณผู้ชม นี่ นี่คุณผู้ชม มา 407 บาท ไม่ใช่ 120 407 บาทนะ ไม่ใช่ 120 ผมลืมไป นี่ซื้อเมื่อ นี่เดือนนี้นะครับผู้ชม มันแรงนะครับผู้ชม นี่ดูมันใส่น้ำใหญ่นะ นี่ มันใหญ่เบ้อเร่อ ใหญ่กว่ามือนะครับ ถ้าเป็นรุ่นไหนนะ ผมจะมาให้ดูนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นรุ่นนี้คุณผู้ชม รุ่นนี้นะ โวลต์มันเท่ากันนะครับ 298 โวลต์นะครับ อันนี้มันแอมป์มัน 8 แอมป์เนาะ 8 แอมป์ แต่มันไม่พอนะคุณผู้ชม เอามาใส่เลื่อยโซ่แบบนี้มันไม่พอ แรงมันไม่พอนะครับ นะ แอมป์จะไม่พอนะครับเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะแอมป์ประมาณ 10 อันนี้มัน 8 เนาะ อันนี้มัน 8 แต่ถ้า 20 โวลต์มันจะ 16 แอมป์นะครับ ดูครับ ดูมันแรงเยอะๆ นะคุณผู้ชมนี่ นี่ตัวนี้นะ ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม แต่ตัวนี้มันเบอร์ใหญ่นะ ดูใหญ่กว่าผมนะตัวนี้ <laughs> นี่เบอร์เล็ก ดูเปรียบเทียบกันครับนี่ดู เปรียบเทียบกันนะ ให้ใช้เบอร์ใหญ่ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเลื่อยโซ่ไฟแบตเตอรี่นะ ผมไปลองใช้แล้วครับ มันอึดดีนะครับ แรงมันดี มาเล่าสู่กันฟัง เอาออกก่อนนะ มาดูนี่ เลยตัวนี้นะ เพราะมันหมดแล้วนะ ผมจะมาเทียบดูมันใช้ได้ไหม โซ่มันใช้ได้ไหม ถ้าความยาวมันใช้ได้ก็ได้เลย ถ้าจะ เราไม่ต้องซื้อใหม่ อันนี้เป็นของเก่านั้น ยาวไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คดูความยาวมันก่อน มันเท่ากันคุณผู้ชม ใช้ได้นะ ก็ถือว่าสำเร็จครับ นี่ใช้ได้ นี่ มันเหลือเยอะแล้วนะ ประมาณเกือบ 1 เซนนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะ นี่เกือบ 1 เซนนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ มันหมดแล้วนะ มันไม่ถึง 1 เซน <laughs> ดูแล้วจะหมด <laughs> จะหักได้ แต่ถ้าฉุกเฉินเราใช้ได้ไหม ได้อยู่ มันก็ตัดได้อยู่นะคุณผู้ชม ตัดไม้แบบไม่หนานะ มันตัดได้นะ มันทำงานได้นะ เก็บไว้เป็นอะไหล่ได้นะตัวนี้นะ ถือว่าผ่าน เดี๋ยวผมก็คงจะทำความสะอาดจากตรงนี้นะครับ ดูว่ามันสกปรกมากเลยครับ เนี่ย จากตัวนี้นะ สกปรกมาก ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับ อ่ะ เรามาเล่าสู่กันฟัง ตัวนี้ใช้ได้ไหม เรามาเช็คดู สเตอร์ใช้ได้นะ ผมจะหาซื้อสเตอร์อะไรอะ มันมีขายหรือเปล่าไม่รู้นะ สเตอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องหาเช็คใน Lazada ดูครับ ส่องๆ ดูว่ามันหาซื้อยังไง เผื่อมันเสียมาเราจะได้เปลี่ยนไวๆ นะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชม มันใช้ได้นะ ไอ้เปลี่ยนตัวนี้นะ เปลี่ยนโซ่มันนะ มันก็เหมือนใบมีด ใบมีดเลื่อยโซ่ไฟฟ้า มันอึดนะคุณผู้ชมตัวนี้นะ ราคามัน 900 กว่าบาท ใช้งานได้ดีครับ เสียงมันเงียบดี ผมทดลองใช้มันทนมากนะครับ ใน Lazada นะ นี่ ซื้อมาปีเท่าไหร่ในปี 66 นั้น นี่กี่ปีเนี่ย 2 ปีมันใช้ได้อยู่นะ <laughs> มันไม่งอแงนะ ไม่เหมือนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่ปัญหาเยอะนะครับ เอา คลิปนี้มาเล่าสู่กันฟัง ลาไปก่อน สวัสดีครับ